เขือเทศฝากให้เพื่อนบ้านเพื่อนข้างบ้าน Okay, hold. It's too late, darling.
Okay, forget it.
Not much.
Yeah, nice.
There.
Up.
Mm-hmm.
How do you pick them? You twist.
<laughs> ดูท่าเก็บ
Oh, yeah. Over here.
<coughs> ดีใจเห็นเพื่อนบ้านมา
Not too many.
รีบกลับมาบอกเมียว่าคุณมีมะเขือเทศไหมเนี่ย ฉันจะเอาไปฝาก เขาเขามาจากแคมปิ้งแล้วว่างั้นค่ะ
Too many.
There, over there. Here. เพื่อนกลับมาจากแคมปิ้งละ รอเพื่อนกลับมาก็มาเก็บมะเขือเทศไปฝากเพื่อน
It's still green.
รูเบนเพิ่งกลับมาจากการทำงานที่ลานจอด Not much. Here. Inside. Look inside, darling. Oh.
Go down.
Mm-hmm.
Mm.
Ah, I didn't see. It's okay, beautiful.
Not yet.
Hmm?
Not yet. Okay, not ready yet. That's enough.
Chili.
You have chili? Okay. What about those chilies over there? Not yet.
Not yet. Mm-hmm. ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พอได้กินอยู่ They want chili?
Yeah. I know. All right, take a beer. But now that we have several trucks like that.
ไปแล้วค่ะ มินไม่มีถุงแบบดีๆเนาะ มินก็เลยใส่ถุงเมเจอร์ให้ รูเบนก็หิ้วไปฝากเพื่อนบ้านหลังนั้นนะคะ ต้องกดกริ่ง <laughs> รูเบนได้หิ้วถุงกลับคืนค่ะ เพราะว่าไม่น่าจะมีคนอยู่บ้าน เขาน่าจะออกไปข้างนอก
Told you not home.